ตงตงเคลียร์แล้วปมเปิดตัวแฟน แต่โดนขุดภาพนั่งข้างสาวอีกคน กลายเป็นประเด็นโดนจับตามองจนได้สำหรับพระเอกและนักร้องหนุ่มตงตงกฤษกรหลังเปิดตัวคบหากับสาวสาลี่เดอะสตาร์แต่ถัดมาไม่นานกลับมีภาพไปนั่งกินข้าวข้างๆกับเซเลบสาวคนดัง เกี่ยวกับเรื่องนี้ตงตงก็ออกมาแล้วว่าเคลียร์กับน้องแล้ว และน้องก็ทราบว่าผมไปกับใคร สรุปคำสัมภาษณ์ตามนี้ ส่วนตัวผมไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าผมรู้จักกับพี่เมเปิลอยู่แล้ว วันนั้นเราไปทานข้าว แล้วพี่เบลก็เป็นคนถ่าย ก็เพิ่งรู้จักกับพี่เบลวันนั้น ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไร เพราะว่าผมสนิทกับพี่เมเปิลมากๆ เป็นเหมือนพี่สาวที่ผมสามารถคุยได้ทุกเรื่อง ผมก็ไม่สามารถออกมาชี้แจงอะไรได้ เพราะมันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ ผมก็ได้แต่ปล่อยไป น้องคือรับทราบอยู่แล้ว เพราะว่าผมบอกน้องว่าวันนั้นผมเจอใครบ้าง สำหรับคนที่เข้าใจก็อยากขอบคุณมากๆ แต่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่สามารถบอกอะไรเขาได้ สิ่งที่ผมทำได้ก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ผมได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องตลอด เป็นสิ่งที่ผมแฮปปี้มาก อย่างน้อยคนที่เข้าใจเราก็มีคุณพ่อคุณแม่ของน้องเขา ที่เขาคอยรับฟังเรา ยังไม่ตัดสินเราจากคอมเมนต์ต่างๆ